แล้วขวัญเป็นอะไรดียังไม่รู้เหมือนกัน
แต่ในกลุ่มสมบัติเราก็มีเยอะนะทองอ่ะ
ทองก็ราคาแพง
ดีใจมากค่ะ ตอนที่เขาจะขอแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใน moment กับเขาขอแต่งแล้วนะ
เออ
ขอแต่งแล้วนะ
เออ
นี่มีกำหนดแล้วนะ
เออ
แล้วนี่ก็บอกว่าทำไมเธอแต่งเธอไม่ดูคิวฉันก่อนเลยฉันไม่ว่างสักวัน เธอไม่ถามคิวฉันก่อนเลยอย่างงี้นี่คือเหตุผลที่ไม่ได้ไปร่วมงานสักงานเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อตอนนู้นตอนนู้น
อย่างตอนนี้เพื่อนก็เติบโตแล้วว่าเพื่อนกำลังจะเป็นพ่อคน
อืม
รับขวัญหลานยังไงบ้างจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เตรียมหรือยัง
แม่คำดวง
เตรียมหรือยัง
ยังเลยค่ะ
รับขวัญหลานยังไงบ้างเอ่ย
<chuckles> เห็นพี่ก้องบ่นอยู่แบบเอ้ยอย่ามาบอกนะว่าคลอดตอนไหนท้องแท้ง <chuckles>
อ้าว
ค่ะ
เออ
แล้วขวัญเป็นอะไรดียังไม่รู้เหมือนกัน
แต่เราก็ในในในกลุ่มสมบัติเราก็มีเยอะนะทองอ่ะ
ทองก็ราคาแพง แต่ก็ดีใจกับเจมส์เนาะ
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเออตอนที่เขาจะขอแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใน moment กับเขาเพราะว่าก็ตอนนั้นก็กำลังถ่ายเนี่ยแหละแบบจะขอแต่งแล้วนะ
เออ
ขอแต่งแล้วนะ
เออ
นี่มีกำหนดแล้วนะ
เออ
แล้วนี่ก็บอกว่าทำไมเธอแต่งเธอไม่ดูคิวฉันก่อนเลยฉันไม่ว่างสักวัน <chuckles> เธอไม่ถามคิวฉันก่อนเลยอย่างงี้นี่คือเหตุผลที่ไม่ได้ไปร่วมงานสักงานเลยค่ะ
แรงมาก อ๋อตอนนู้นตอนนู้น
เพราะว่าแบบเออติดแบบติดทุกอันแล้วไปไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่จนตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อแล้ว
ก็รอหลานนะ
อย่างพอตอนนี้
แล้วเบลอะปกติเรียกเจมส์ว่าคุณแม่ไงนี่เบลก็เลยถามเจมส์ว่านี่ต้องเรียกคุณแม่หรือคุณพ่อเจมส์ก็ยังบอกว่าเป็นคุณแม่ต่อไปก็ได้ <chuckles>
<laughs> แล้วทำไมไปเรียกเจมส์คุณแม่อ่ะ
มันชินมาตั้งแต่ปดิวรัดาค่ะ เรียกกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ
อย่างนี้พอเขามีหลานเราต้องเตรียมยังไงบ้างเนิ่นๆ
ต้องเตรียมอะไรอ่ะเบลว่า
เพราะว่าพี่เกก็โดนกดดันเรื่องทองไปแล้วสิบบาท
เออใช่พี่เกดให้แล้วก็ถือว่าทั้งวงการให้แล้วค่ะ
เราเราเขา เอา <laughs> เอา
แป๊บนึงเราเหมาร่วมเหรอ
ยก
อืมเรามาจากใช่ใช่เราอยู่วงการเดียวกัน
โอกาสนี้
ไม่นึกว่าเขามาวนๆเวียนๆในชีวิตเราบอกว่าหลานมาแล้วนะนู่นนี่นั่นต้องมาแบบ
ไม่เขาไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่หรอ เออ
เขาเหมือนจะสื่ออะไรบางอย่างหรือเปล่า
ไม่สื่อนะเขาค่อนข้างดีเลยแหละโอเคเลยไม่ไม่กดดันอะไรเลยค่ะ
<laughs> ยกหน้าที่ให้พี่เกดไป
ใช่พี่เกดดีใจด้วย คุณได้เป็นตัวแทนหมู่บ้าน <chuckles>
อ่าเบลล่าล่าสุดเห็นไปปฏิบัติธรรมอนุโมทนาบุญ
ค่ะ
ถึงขั้นที่บอกว่า
ไปกี่วันอะไรยังไงบ้างเอ่ย
พักเบรกเลยค่ะ
ไปประมาณห้าวันค่ะ
ต้องเคลียร์คิวไปเคลียร์คิว
คือช่วงนี้คิวค่อนข้างเคลียร์ง่ายหน่อยเพราะว่าเราจะแบบเหมือนจัดไปซ้ายไปขวาได้ได้หน่อยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีกำหนดแบบถ่ายอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ยาวอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยเคลียร์ได้ค่ะเลยแบบไปเติมพลังนิดนึงค่ะ
แล้วห้าวันคือปิดวาจาไม่ติดต่ออะไร
ปิดวาจาปิดโทรศัพท์ค่ะใช่ไปที่เขาใหญ่ค่ะ ของพระอาจารย์ชยสาโรค่ะ
สงบดีไหมลูก
สงบมากเลยค่ะ เพราะว่าคนไปร่วมประมาณร้อย ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ แต่ไม่มีเสียงพูดกันเลย อย่างเงี้ย ก็ ก็เหมือนได้ยินเสียงข้างในตัวเองเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบพูดเยอะมากเลยในหัว อะไรอย่างเงี้ย บางวันก็ร้องเพลงทั้งวัน
ร้องในหัว
คือ มันขึ้นมาเองค่ะใช่
เหรอ
คือถ้าเราอยู่ในบรรยากาศ อย่างเงี้ย เราก็จะไม่รู้ตัวว่า เออ แบบ เออ เราเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยคือเราทำงานอยู่ในวงการมันต้องแบบไปล้างออกหน่อย
อ่ะ
อย่างเงี้ย
แสดงว่าวิธีนี้เป็นการชำระจิตใจแบบว่าเหมือนดีท็อกซ์ป่ะ
ใช่ ส่วนตัวของเบลค่ะ เพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าเรา เรารับอะไรมาเยอะแล้ว อย่างเงี้ย ก็ต้องแบบเคลียร์ออกบ้าง
ที่จริงมันสามารถตัดได้ใช่ไหมบิวพอเราไปอยู่อย่างนั้นแล้วตัดจากโลกภายนอกได้เลย
ก็ตัดได้นะ เพราะว่าเราเหมือนเตรียมตัวไปอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็บอกเคลียร์งานอะไรไว้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรต้องกังวล
มันทำให้เราได้ตกตะกอนทางความคิดเยอะไหมพี่เบล
ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยแหละ คือบางทีเรารู้แต่เรื่องข้างนอก เรื่องคนอื่น แต่ว่าเราไม่รู้แบบภายในข้างในตัวเองเลย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีนะคะ